คำถามคาใจทุกคนนะ การติดบูโรเนี่ยจะขอสินเชื่อตัวไหนได้บ้าง เวลาที่คุณจะไปขอสินเชื่อที่ไหนก็ตาม มักจะมีการตรวจสอบเครดิตบูโรอยู่เสมอ แต่นั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็แน่นอนเลยว่าผู้ติดบูโรส่วนใหญ่ จะไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อ ทำให้คุณหมดโอกาสที่จะกู้เงินในระบบที่ถูกกฎหมาย และคุณก็หันไปกู้เงินนอกระบบที่มันง่ายกว่านั่นเอง นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ และที่นี่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาจะมีสินเชื่ออยู่ตัวหนึ่งนะ ที่คนที่ติดบูโรเนี่ยสามารถจะกู้สินเชื่อกับเขาได้ หรือเรียกว่าสินเชื่อที่ไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร ถามการันตีเลยว่าคุณจะได้เงินกู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เป็นทางเลือกนะให้ชีวิตคุณหมุนต่อได้แบบไม่มีสะดุด เสริมสภาพคล่องยามฉุกเฉินยามจำเป็นก็ได้ ตัวนี้รับหลากหลายอาชีพเลย ขอแค่เป็นบุคคลที่ทำงานมีรายได้ ไม่ต้องมีรายได้ประจำก็ได้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะ สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน เพียงแค่มีอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี แล้วก็รวมผ่อนแล้วเนี่ย ไม่ควรจะเกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะ คุณก็มีสิทธิ์แล้ว เขาก็จะให้เงินก้อนกับคุณนั่นแหละ ตามรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ ทีนี้คุณเลือกผ่อนได้ตามที่คุณจ่ายไว้นะ ตั้งแต่ สิบสอง งวดจนถึง หกสิบ งวด เขาจะคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยเนี่ยแบบลดต้นลดดอก ระหว่าง ยี่สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินที่คุณจะได้เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอากรสแตมป์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ แต่ก็ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จะมีค่าอากรสแตมป์ของสัญญาค้ำประกันเงินกู้อีก สิบ บาท ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวเลยนะที่ให้คนที่ติดบูโรเนี่ยมากู้เงินได้ และที่นี่เนี่ยคุณมาได้เลยนะกับเฮงเลสซิ่ง เขามีอยู่ทุกจังหวัดอยู่ใกล้บ้านคุณเลย หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบจริงๆนะ ว่าคุณเนี่ยอยู่ใกล้สาขาไหน ก็เข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของเขา หรือจะส่งฟอร์มการสมัครสินเชื่อผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับ มันก็สะดวกดีนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาบริการถึงที่อีกด้วย หากคุณเป็นคนที่ติดบูโรอยู่นะ ก็ต้องเป็นหนึ่งสินเชื่อตัวนี้เท่านั้นนะ นั่นก็คือสินเชื่อเฮงเปลี่ยนรถเป็นเงิน ก็จะเป็นสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถนี่แหละ เพียงแต่ว่าโดดเด่นกว่าที่อื่น แล้วก็รถไหนๆเนี่ยก็กู้ได้ รถผ่อนอยู่ก็มาได้ไม่ใช่ปัญหา รถจะปีเก่าปีใหม่เนี่ยเขาจัดให้ได้หมด จัดให้คุณได้เงินกู้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินรถกันเลย ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนกันด้วยนะ แค่คุณมีเล่มเนี่ยก็ขับรถไปหาเขาได้เลย คุณก็จะมีเงินใช้กันแล้ว ใครที่เพิ่งจะโอนรถมาเป็นชื่อของตัวเองหมาดๆนะ รอแค่เพียงหนึ่งวัน ก็สามารถจะเอารถเอาเล่มมาหาที่เฮงลิสซิ่งกันได้เลย สะดวกกว่าง่ายกว่ารับเงินได้ไวกว่านะ แต่บางที่เนี่ยนะอาจจะต้องรอนะ ให้คุณได้ครอบครองรถเนี่ยประมาณสัก สามถึงหก เดือน แต่จริงๆแล้วที่นี่ไม่ต้องให้คุณรอขนาดนั้น ทีนี้คุณอยากสมัครขอสินเชื่อตัวนี้นะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ เฮงลิสซิ่ง ดอท คอม แล้วก็เลือกหาสินเชื่อเฮงเปลี่ยนรถเป็นเงินนะ จากนั้นเนี่ยให้เลือกจังหวัดที่คุณอาศัยอยู่ตามทะเบียนบ้าน เลือกประเภทของรถ เลือกสถานะการผ่อนรถ จากนั้นก็ใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็อีเมลถ้าเกิดว่าคุณมี จากนั้นเนี่ยให้ติ๊กถูกนะในช่องของข้าพเจ้าตกลงและยินยอม สุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องมาติ๊กถูกอีกครั้งหนึ่งนะ ในช่องที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นเนี่ยคุณก็แค่รอนั่นแหละเจ้าหน้าที่เนี่ยให้เขาติดต่อกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากรอจริงๆเนี่ยก็ขับรถไปหานะ ไปหาสาขาที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้เลย หรือจะโทรหานะที่หมายเลขหนึ่งสามหกหนึ่ง เข้าไปสอบถามสาขาแล้วก็รายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้กันได้
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ